เฮ้ยวันพักผ่อนของหมา หมาดูทีวีครับ เอ้ย โฆษณานานใช่ปะ ไม่โฆษณานานนี้เลยฮะ อยากจะดูหนังไง โอ้ย อืม ก็น่ารักดีนะ เอ้ยน่ารักอยู่ อืม ต้นข้าว ดูหนังอะลูก ครับผม มาดูทีวีกับพ่อครับ อยากจะดูหนังอะโฆษณานานจังเลยครับ เฮ้ย รอนานละหนังไม่มาสักที จะหลับละ จะหลับแล้ว อยู่กับพ่อสบายใจ นอนเถอะลูกซบอะลูกซบขาพ่อหลับ ซบขาพ่อหลับไป อ่าชบก็ชบ พอหนังกำลังเริ่มมัน หันมาดูหมาเรา อ๋อ ไหนบอกอยากดูหนัง ไหนรอดูหนัง พอหนังบูแอคชั่นมันล่ะเอ็นไม่ไหวละ นอน นอนซบเท้าพ่อ นู่นหนังอย่างมันเลยนะ ไม่ไหวแล้ว รอหนังนานเกินไปแล้ว Good night แล้วกันนะครับ